ตรงๆไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้มารีก็อยู่อยู่ที่ รอตรวจสอบอยู่ ไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ นะคะ คุณเดือนคุยกันหลังบ้านนะจ๊ะมารีจะบอกจ้าว่าพี่ทีไหนเนาะ ตอนนั้นนี่มารีสองอาทิตย์คงจะเป็นเป็นที่ห้าเนาะวันที่ห้าสองอาทิตย์นะคงวันวันที่ห้านู่นอ่ะมกรา <laughs> น้องไม่รู้เลยว่าจะเข้าเนาะถ้าเข้ามาหาเราปุ๊บเออเราก็เข้าไปหาเพื่อนดูให้ชัดเจนนะคะเนาะซุมือนี่กับว่าค่อยมีความจริงใจเออประมาณนู้นแหละวันที่ห้าเพราะว่าสองสัปดาห์เด้น้องตั้งค่าวันที่ยี่สิบเอ็ด สองสัปดาห์ก็คงจะเป็นวันที่ห้าเนาะ นะคะเราเอาชั่วโมงถ้าคุณพี่อยากผ่านของแฟนเอ่ยของลูกเอ่ยถ้าตอนกันเรากำลังนอนเราก็มาเปิดไว้เลยแล้วเราก็ทำให้หลังบ้านเราให้สะอาดด้วยนะคะ สู้ๆค่ะจะช่วยทุกคนนะจะช่วยทุกคนแล้วมารีก็จะไลฟ์สดทุกเรื่อยๆนะจ๊ะ ที่เป็นเขามาหาเฮาเนาะ บอกคนที่ที่เข้ามาหาเรานั่นแหละ <coughs> คนที่ไม่ผ่านก็เยอะที่เขาผ่านมามารีก็อยากบอกทุกคนนะคะ เราต้องแนะนำเพื่อนๆด้วย เราไม่ชอบเก็บอยู่คนให้กำลังใจเพื่อนๆดูให้จบนะคะเราจะได้ยอดวิว เนาะถ้าเพื่อนๆผ่านไปแล้วเราก็ไปดูคลิปให้เพื่อนให้จบแล้วก็มีโฆษณาหรือเปล่าจะแนะนำเพื่อนๆให้ว่าแบบไหนเนาะให้ได้นาทีเยอะ ก่อนนี้น้องอยู่ปสามทับห้าน้องก็สิบเอ็ดวัน สิบเอ็ดวันผ่านแล้ว เดี๋ยวน้องจะแนะนำให้เด้อกันตัวตนวันละครั้งนี่แหละเนาะ ประมาณวันละครั้งตอนนี้ก็ได้ยี่สิบสี่ชั่วยี่สิบสี่นาที เพราะยืนยันกับตัวตนอยากให้บอกคุณมากๆนะคุณเดือนยินดีด้วยนะครับที่สำเร็จแล้วขอบคุณค่ะสำเร็จอยู่แต่ว่าตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอตรวจบางคนเขายังไม่ผ่านน้องก็เข้าไปบอกแล้วก็เข้ามาหาฟังมาริมาริบ่แพงเด้มาริไม่แพงความรู้ที่ว่าจะนะคะกว่ามาริจะสำเร็จได้ตั้งค่านี่ก็ยากลำบากอยู่ <laughs> ยากอยู่จ้ะ กว่าเขาจะเรียนรู้ศึกษามา เนาะค่ะแต่จะให้เพราะว่าอย่างเขามีรายได้แล้วเขาไม่ต้องไปถ่ายถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงโอ้สองสองนาทีหรือสามนาทีนี่สม แล้วเราก็ทำให้หลังบ้านเราให้สะอาดด้วยนะคะ สู้ๆค่ะจะช่วยทุกคนนะจะช่วยทุกคนแล้วมารีก็จะไลฟ์สดทุกนะจ๊ะ ก็แสดงตัวตน ตอนนี้ก็มารีก็จะลงไลฟ์ก่อนนะคะ เราก็กลับไปหาเพื่อนเนาะคนคนนั้นที่เข้ามาหาเรานั่นแหละ เราก็จะดูอยู่ว่าคนไหนเข้ามาหาเราหรือไม่ไม่เข้ามาหาเรากำลังใจเพื่อนๆดูให้จบนะคะเราจะได้ยอดวิว เนาะถ้าเพื่อนๆผ่านไปแล้วเราก็ไปดูคลิปให้เพื่อนให้จบแล้วก็มีโฆษณา คะเพื่อนๆสวัสดีทักทายกับช่องของมะลิมอโทเด้อ สวัสดีจ้าเข้าแล้ว ไม่ถึง นาทีกว่านะแต่น้องนี่จะทำนาทีกว่านาทีสิบหรือยี่สิบหรือสี่กุลระพีพร สวัสดีจ้าสวัสดีมาแวะเวียนทักทายสวัสดีค่ะคุณ ระพีพันธ์นะจ้าจะสองคลิปใช่ไหมวันหนึ่งสามคลิปก็มีสี่คลิปประมาณนี้เนาะทำคลิปที่หนึ่งนาทีขึ้นไปเนี่ยที่โฆษณาเข้าเนาะ หนึ่งคือเดียวนะคะถ้าเรารู้อะไรมาเราก็ต้องบอกเพื่อนๆเนาะอยากให้เพื่อนๆได้เหมือนเราเนาะ คนที่ยังไปถามไถ่กันได้จ้าถ้าเป็นเป็นเพื่อนกับมะลิอยู่ แล้วก็ค้นหามะลิมอโทได้จ้าแล้วก็ไปคุยกันหลังบ้านถ้าอยากเท่าเท่าไหร่เนาะบางท่านเขาก็เข้ามาหาเราอยู่แต่ไม่ดูคลิปให้เราจบ เพราะมันอย่างที่เราพูดพูดกันอยู่นี่ว่าบ่ไม่คิดอาทิตย์นี่แหละตรวจสอบอยู่ค่ะว่าเราจะผ่านว่าหลังบ้านเราสะอาดหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าหกหมื่นนาทีนี้มารีแนะนำได้จ้าวิธีไม่ยากหรอกค่ะ ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่เราต้องตอนนี้เราก็ต้องไปคุยหลังมายังไงยังไงเราก็ต้อง แนะนำเพื่อนๆด้วยเนาะอยากแนะนำเพื่อนๆให้ผ่านทุกคนเพราะอะไรเราก็จะช่วยกันมาดูคลิปคือจังเข้าเหตุงานในบริษัทเนี่ยนะจ้า กว่าจะผ่านอะไรทุกอย่างเนาะกว่าจะได้เงินมาก็ยากลำบากแล้วก็ทำเพื่อนจะได้โฆษณาตรงนี้ได้เหรียญเขาตรงนี้จ้าเราต้องดูให้เขาให้จบนะแค่หนึ่งนาทีกว่าๆนึงบ่โดนต้องรอตรวจสอบอยู่เนาะเราก็พูดอะไรไปไม่ได้มากเนาะอยากแนะนำเพื่อนๆอยู่ แล้วไปหลังบ้านนะคะ ไปคุยหลังบ้านสิ้นเดือนน่ะเพื่อนก็แบบว่า <coughs> คิดให้เฮาแต่ละเดือนเนาะค่ะเนาะว่าไม่ต้องตกใจตรงนี้ <laughs> นะคะเยอะเลย ถ้าอยากนั่นก็เข้ามาหาคนที่เขารู้นะคะ มารีจะไม่ได้แพ้ไม่ผ่านเนาะก็มารีก็อยากจะ เผยแพร่แนะนำให้เพื่อนๆให้ได้รู้ว่าทำยังไงทำยังไง ทุกคนทุกคนร่วมตัวกันนี่เป็นเบิ้งคลิปให้กันนี่ ได้เหรียญเยอะนะเพราะเป็นอย่างเขาก็ต้องเบิ้งมูค่ะที่พอผ่านแล้วดีหลังบ้านเนาะ พอมารีก็ยังบ่ทันนั่นก็ตัวรอตรวจสอบอยู่เนาะตอนนี้ มารีไลฟ์ก็เอ่อเอาเป็นยืนยันตัวประมาณนู้นแหละวันที่ห้าเพราะว่าสองสัปดาห์เด้น้องตั้งค่าวันที่ยี่สิบเอ็ด สองสัปดาห์ก็คงจะเป็นวันที่ห้าถ้าคุณพี่เว้นวันขาดวันเว้นวันนี้ก็ไม่ได้นะคุณพี่จะนอนจะนอนพักผ่อนก็คุณพี่ก็เปิดไลฟ์ไว้เลยแต่ต้องเสียบแบตไว้ สอบสองอาทิตย์ค่ะ นะคะว่าเราจะผ่านกดผ่าน เยอะหรอก <laughs> แต่เราก็ได้มีรายได้กับ เพื่อนเพราะเราเป็น creator ของของเพื่อนโดยตรงแล้วเนาะที่เขาผ่านมามารีก็อยากบอกทุกคนนะคะ เราต้องแนะนำเพื่อนๆด้วย เราไม่ชอบเก็บอยู่คนเพื่อนที่ยังไม่ผ่านนะคะ พออยากให้มูไปน้ำกัน บางคนบางบางท่านยัง ถ้าเข้ามาหาเราปุ๊บเออเราก็เข้าไปหาเพื่อนดูให้ชัดเจนนะคะเนาะซุมือนี่กับว่าค่อยมีความจริงใจเออวันน้องก็นั่นแล้ว มีโทรศัพท์น่ะมีโทรศัพท์เราก็มาเปิดไปเลยเราไลฟ์สดนะคุณพี่เอาเราเอาชั่วโมง จ้าพี่ สวัสดีทักทายคุณพี่ศรีสวัสดิ์จ้าน้องก็ขึ้นไลฟ์แสดงตัวตนเพื่อยืนยันตัวตนวันละครั้งนะคะวันละครึ่งชั่วโมงก็พอค่ะแต่จะให้เพราะว่าอย่างเฮามีรายได้แล้วเฮาไม่ต้องไปถ่ายถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงโอ้สองสองนาทีหรือสามนาทีนี่ก็ต้องถ้าสำเร็จแล้วเราก็ต้องไปดูคลิปให้กันเนาะจะได้มีโฆษณาเข้ามีเหรียญเข้าแล้วก็ต้องอาศัยเพื่อนอยู่แล้วนะคะ ได้มาที่จะแนะนำให้เด้อ มาแล้วจ้าคุณพี่ สวัสดีทักทายนะคะถ้ามีคุณมีสิทธิ์เขาจะเป็นบอกมาแบบเขียวเนาะ เขาจะบอกแบบนั้น ก็จะมีโฆษณาเข้าเหมือนเดิมถ้าเราทำคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ หวัดดีหวัดดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีสวัสดีจ้าคุณพี่ ก็ศึกษามาจากเรื่อยๆมาเนาะว่าเราทำยังไง นะคะ สู้ๆก้าวไปด้วยกันนะจ๊ะวันเลยน้องได้ตั้งค่าแต่ว่าต้องรอตรวจสอบอยู่สองสัปดาห์ พอเพื่อนก็จะตรวจสอบหลังบ้านเฮาเฮานำว่าอุดรธานีจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะไลฟ์สดวันละครั้งค่ะ สวัสดีทักทายนะกันและกันค่ะ ถ้าเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ตรงนี้แล้วเราก็จะมาช่วยดูคลิปกันและกันดึงกันไปค่ะนะคะเราก็จะมีราย บางครั้งเราก็ เอ่อไปดูเพื่อนด้วยดูคลิปให้เพื่อน ที่เพื่อนๆไอ้หมายถึงที่เราอยู่ร่วมกันเนาะ เราก็ต้องไปดูไม่ครบเนาะคุณพี่ต้องหาเพื่อนๆให้ครบห้าพัน หกหมื่นนาทีแล้วก็หาไปด้วยค่ะเดี๋ยวน้องจะ จ้าขอลงไลฟ์พรุ่งนี้เราเจอกันค่ะพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะเพื่อนๆมาริจะไลฟ์ขึ้นไลฟ์สดยืนยันตัวตนวันละครั้งนะคะบางครั้งเราก็ เอ่อไปดูเพื่อนด้วยดูคลิปให้เพื่อน ที่เพื่อนๆไอ้หมายถึงที่เราอยู่ร่วมกันเนาะ เราก็ต้องไปดูนานอยู่ ก็สู้ๆไปด้วยกันเด้อทุกคน พอมารีจะไลฟ์สดวันละครั้งวันแล้วเราก็ทำให้หลังบ้านเราให้สะอาดด้วยนะคะ สู้ๆค่ะจะช่วยทุกคนนะจะช่วยทุกคนแล้วมารีก็จะไลฟ์ทำยังไง ทุกคนทุกคนร่วมตัวกันนี่เป็นเบิ้งคลิปให้กันนี่ ได้เหรียญเยอะนะเพราะเป็นอย่างเขาก็ต้องเบิ้งมูค่ะที่พอผ่านแล้วดีหลังบ้านเนาะ พอมารีก็ยังบ่ทันนั่นก็ตัวรอตรวจสอบอยู่เนาะตอนนี้ มารีไลฟ์ก็เอ่อเอาเป็นยืนยันตัวประมาณนู้นเหรอวันที่ห้าเพราะว่าสองสัปดาห์เด้น้องตั้งค่าวันที่ยี่สิบเอ็ด สองสัปดาห์ก็คงจะเป็นวันที่ห้าถ้าคุณพี่เว้นวันขาดวันเว้นวันนี้ก็ไม่ได้นะคุณพี่จะนอนจะนอนพักผ่อนก็คุณพี่ก็เปิดไลฟ์ไว้เลยแต่ต้องเสียบแบตไว้ สอบสองอาทิตย์ค่ะ นะคะว่าเราจะผ่านกดผ่าน เยอะหรอก <laughs> แต่เราก็ได้มีรายได้กับ เพื่อนเพราะเราเป็น creator ของของเพื่อนโดยตรงแล้วเนาะที่เขาผ่านมามารีก็อยากบอกทุกคนนะคะ เราต้องแนะนำเพื่อนๆด้วย เราไม่ชอบเก็บอยู่คนเพื่อนที่ยังไม่ผ่านนะคะ พออยากให้มูไปน้ำกัน บางคนบางบางท่านยัง ถ้าเข้ามาหาเราปุ๊บเออเราก็เข้าไปหาเพื่อนดูให้ชัดเจนนะคะเนาะซุมือนี่กับว่าค่อยมีความจริงใจเออวันน้องก็นั่นแล้ว มีโทรศัพท์น่ะมีโทรศัพท์เราก็มาเปิดไว้เลยเราไลฟ์สดนะคุณพี่เอาเราเอาชั่วโมง จ้าขอพี่ สวัสดีทักทายคุณพี่ศรีสวัสดิ์จ้าน้องก็ขึ้นไลฟ์แสดงตัวตนเพื่อยืนยันตัวตนวันละครั้งนะคะวันละครึ่งชั่วโมงก็พอค่ะแต่จะให้เพราะว่าอย่างเฮาไม่รายได้แล้วเฮาไม่ต้องไปถ่ายถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงโอ้สองสองนาทีหรือสามนาทีนี่ก็ต้องถ้าสำเร็จแล้วเราก็ต้องไปดูคลิปให้กันเนาะจะได้มีโฆษณาเข้ามีเหรียญเข้าแล้วก็ต้องอาศัยเพื่อนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาริจะแนะนำให้เด้อ มาแล้วจ้าคุณพี่ สวัสดีทักทายนะคะถ้ามีคุณมีสิทธิ์เขาจะเป็นบอกมาแบบเขียวเนาะ เขาจะบอกแบบนั้น ก็จะมีโฆษณาเข้าเหมือนเดิมถ้าเราทำทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ หวัดดีหวัดดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีสวัสดีจ้าคุณพี่ ก็ศึกษามาจากเรื่อยๆมาเนาะว่าเราทำยังไง นะคะ สู้ๆก้าวไปด้วยกันนะจ๊ะวันเลยน้องได้ตั้งค่าแต่ว่าต้องรอตรวจสอบอยู่สองสัปดาห์ พอเพื่อนก็จะตรวจสอบหลังบ้านเฮาเฮานำว่าอุดรธานีจ้า สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะไลฟ์สดวันละครั้งค่ะ สวัสดีทักทายนะกันและกันค่ะ ถ้าเราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ตรงนี้แล้วเราก็จะมาช่วยดูคลิปกันและกันดึงกันไปค่ะนะคะเราก็จะมีราย บางครั้งเราก็ ไปดูเพื่อนด้วยดูคลิปให้เพื่อน ที่เพื่อนๆไอ้หมายถึงที่เราอยู่ร่วมกันเนาะ เราก็ต้องไปดูไม่ครบเนาะตุนพี่ต้องหาเพื่อนๆให้ครบห้าพัน หกหมื่นนาทีแล้วก็หาไปด้วยค่ะเดี๋ยวน้องจะ จ้าขอลงไลฟ์พรุ่งนี้เราเจอกันค่ะพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะเพื่อนๆมาริจะไลฟ์ขึ้นไลฟ์สดยืนยันตัวตนวันละครั้งนะคะบางครั้งเราก็ ไปดูเพื่อนด้วยดูคลิปให้เพื่อน ที่เพื่อนๆไอ้หมายถึงที่เราอยู่ร่วมกันเนาะ เราก็ต้องไปดูนานอยู่ ก็สู้ๆไปด้วยกันเด้อทุกคน พอมาริจะไลฟ์สดวันละครั้งวันแล้วเราก็ทำให้หลังบ้านเราให้สะอาดด้วยนะคะ สู้ๆค่ะจะช่วยทุกคนนะจะช่วยทุกคนแล้วมาริก็จะไลฟ์สดทุกแจ้งเตือนทุกอย่าง